โรงเรียนเซนโย คอนแวนต์สีลมซึ่งเป็นโรงเรียนใหญ่ขนาดนักเรียน ห้าพัน คนมีตั้งแต่เด็กเล็กผู้หญิงไปจนถึงเด็กโตจะเข้ามหาวิทยาลัย ประเด็นสำคัญของผมก็คือการที่เปิดขายกัญชาอย่างเสรีโดยที่ไม่ได้พิจารณาถึงขอบเขตถึงจำนวนถึงเวลา ไม่ใช่เฉพาะที่นี่เท่านั้นร้านกัญชาที่เนี่ยเมื่อวานผมมาถ่ายเรียบร้อยแล้วนะป้ายห้ามไม่มีมีกัญชามีบ้องมีอะไรอยู่ ลักษณะแบบนี้แสดงถึงความบกพร่องอย่างชัดเจนของกระทรวงสาธารณสุข ที่มี คนก่อนรัฐมนตรีอนุทินเอาละเมื่ออนุทินไปก็เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลสุขภาพของเยาวชนของประชาชนไม่ใช่มาส่งเสริมกัญชาขายกันแบบนี้ ผู้ปกครองทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาเห็น ผู้ปกครองทั้งหมดเนี่ยเขาย่อมไม่ยินดีด้วยเขาก็ต้องมาต่อสู้ถามว่าทำไมเขาต้องมาต่อสู้ เฮ้ยมึงบอกไอ้ที่เลื่อยเลยเงียบก่อนวะ ถามว่าทำไมเขาต้องมาต่อสู้ก็เพราะบุตรเขาไงเขาไม่อยากจะให้บุตรเข้ามาเดินผ่านเขาไม่อยากให้บุตรเข้ามาเห็น ร้านเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเขาทำเนี่ยให้เป็นอ่าอ่าอ่าสเปซให้เป็นพ่อแม่มารวม มาเป็นขายขนมขายอาหารต่างๆทำได้การเปิดร้านกัญชาที่อยู่หน้าสถานศึกษาลองพิจารณาดูนะครับคุณไม่ให้ขายเหล้า คุณไม่ให้ขายเหล้าในปั๊มน้ำมันอ่ะคุณไม่ให้มีผับใกล้มหาวิทยาลัยอ่ะคุณไม่ให้ร้านสะดวกซื้อขายบุหรี่ขายเหล้าใกล้โรงเรียนเอ้าและนี่ทำไมคุณให้ร้านกัญชามาเปิดขายอยู่หน้าโรงเรียนเดี๋ยวก่อนนะครับไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมจะบอกก่อนที่ขอนแก่นก็มีนะครับที่อยุธยาก็มีนะครับและที่สำคัญคือไอ้ร้านกัญชาที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่รามคำแหง ผมถามว่าคุณไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเลยคุณสนับสนุนกัญชาอย่างเสรีอย่างเงี้ยมันทำร้ายสังคมและผมก็ต่อสู้มาโดยตลอดในช่วงรณรงค์หาเสียง แต่ณวันนี้ผู้ปกครองทั้งหลายที่เขามาเขาต้องสละเวลามาเขารวมตัวกันมา ผมไม่ได้นัดหมายผมไม่ได้บอกว่า ผมจะมาต่อต้านแต่เขาเนี่ยเห็นผมต่อสู้รณรงค์เรื่องนี้วันนี้เขาก็เลยรวมตัวกันมาผมก็มาเมื่อวานผมมาทีแล้วประเด็นสำคัญก็คือณวันนี้กระทรวงสาธารณสุขช่วยตื่นทีหมดอิทธิพลของนายอนุทินแล้วเราไม่พูดเรื่องการเมืองเราไม่พูดเรื่องอะไรเราพูดเรื่องสังคมเราพูดเรื่องเยาวชน เราขอให้ท่านเนี่ยได้พิจารณาออกกฎระเบียบเข้าไปหาตำรวจตำรวจทำอะไรไม่ได้ตำรวจไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตามกฎหมายอันนี้มันเป็นกฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขที่ประกาศออกมาให้ปลดล็อกกัญชาเสรีและที่สำคัญ ที่สำคัญคือผมก็ไปถามพรรคเพื่อไทยแล้วผมก็ไปถามพรรคก้าวไกลแล้วผมก็ไปถามพรรคไทยสร้างไทยแล้วผมไปถามพรรคทุกพรรคที่ร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลและเขาก็รับปากกับผมว่าไม่เอากัญชาเสรีไม่เอากัญชา อ่า อ่า สูญญากาศเอากัญชากลับไปเป็นทางการแพทย์ไม่ให้เปิดขายแบบนี้ ขอโทษนะครับ ผมถามว่าถ้าเกิดคุณมีบุตรหลานอยู่ที่เนี่ย นะ คุณก็ต้องมาซื้อของ เด็กก็ต้องถามว่าไอ้นี่มันร้านอะไรอ่ะ ไอ้นี่มันร้านอะไรอ่ะผมถามว่าคุณจะอธิบายให้เขาฟังยังไง เอาละอันนี้เป็นเด็กเล็กเด็กโตเขาก็จะต้องลอง เขาเป็นวัยที่อยากลองดังนั้นเขาก็อยากรู้อยากเห็นอยากลองคุณมาเปิดประเจิดประเจ้ออย่างเงี้ยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยและกระทรวงสาธารณสุขอะผมถามจริงๆเถอะหัวใจคุณเนี่ยเป็นหมอเป็นหมอคนหรือหมอผี ผมว่าคุณเป็นหมอผีมากกว่านะเพราะถ้าคุณเปิดขายเสรีอย่างเงี้ยหน้าโรงเรียนขายกัญชาได้นี่ใจกลางกรุงเทพนะครับสีลมนะครับและผมยังไม่พูดถึงโรงเรียนอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดไม่ว่าโรงเรียนมัธยมโรงเรียนอะไรต่างๆคุณเอาสมองไปคิดเรื่องกฎเกณฑ์คุณไม่ได้ทำเลยผมไม่รู้ว่าผลนี้เนี่ยมาจากไหนมันมาจากรัฐมนตรีหรือมันมาจากนโยบายใครก็แล้วแต่ แต่วันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนกฎระเบียบผมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดที่เกิดจากกัญชาสองวันสามวันก่อนเด็กผู้หญิงไปกินขนมโตเกียวผสมกัญชาคุณเอาน้ำน้ำกัญชาไปวางติดกับกล่องไมโล เด็กหยิบไมโลและหยิบน้ำนี่ไปกินด้วยเขาก็ไม่รู้เรื่องอีกนี่คือพฤติการต่างๆของรัฐบาลในสมัยที่นายอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งผมต่อสู้แต่ผมนั้นกำลังน้อยผมไปไหนผมไปกัน สี่ห้า คนผมไม่ได้ไป ได้ ห้าพัน คนตรงนี้ผู้ปกครองต่างๆเขาเดือดร้อนจริงเพราะเขามีลูกเรียนอยู่ที่นี่และไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวผมยืนยันได้มีร้านกัญชาอยู่ใกล้สถานศึกษาอีกจำนวนมากพร้อมกันนั้นก็ยังมีร้านกัญชาที่เปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้กำหนดเลยคุณมีเหล้าคุณยังกำหนดให้เวลาซื้อกี่โมงเวลาไม่ขายไม่ขายกี่โมงคุณมีเหล้าคุณยังไม่ให้ขายในปั๊มน้ำมันคุณมีบุหรี่มีเหล้ายังไม่ให้ขายในสถานใกล้สถานศึกษาคุณมีกฎทุกอย่างแต่สำหรับกัญชาคุณไม่มีกฎไม่มีระเบียบอะไรเลยสักอย่างเดียวนี่ประเด็นปัญหาที่ผมอยากจะมาแถลงและให้ส่งสัญญาณไปอย่างด่วนไล่ร้อยข้อ เอ็ม โอ ยู ของคุณเนี่ยควรจะใส่เรื่องกัญชาไปด้วยนะไอ้ร้อยวันเนี่ยไอ้ร้อยวันที่จะทำเนี่ยใส่เรื่องกัญชาเพิ่มเข้าไปด้วย วันนี้พี่น้องครับ ผู้ปกครองทั้งหลาย ที่ท่านที่ท่านที่ท่านมาส่งบุตรสาวท่านท่านได้เห็นแล้ว ท่านช่วยส่งสัญญาณหน่อยว่าท่านไม่เอากัญชาหน้าโรงเรียน เห็นไหม คุณเห็นไหมคุณส่งสัญญาณไปถึงกระทรวงสาธารณสุขและโรงเรียนอื่นๆผมก็จะไปผมจะดูแล้วกันระหว่างคุณกับผมอะนะใครจะพังก่อน